ถ้าหากพูดถึงวายร้ายที่เจ้าเล่ห์มีชั้นเชิง และรักในเสียงดนตรีในเรื่อง Courage the Cowardly Dog คงจะหนีไม่พ้นใครที่ไหนครับ ต้องยกให้เลอแควก ซึ่งเขาขึ้นชื่อว่าเป็นวายร้ายเชิงจิตวิทยาเล่นกับใจคน แล้วยังอิงมาจากจอมโจรในตำนานอีกด้วย อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในวายร้ายที่ออกมาทุกซีซั่นของเรื่องอีกต่างหาก ส่วนเรื่องราวของเขาน่าติดตามแค่ไหน เชิญไปชมกันกับเลอแควก จอมโจรร้อยหน้า แต่ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมให้คนละหนึ่งไลค์หนึ่ง sub เพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
เดี๋ยว คุณยังไม่ได้เห็นฉากสุดท้ายของเลอแควก
และถ้าใครอยากได้เสื้อการ์ตูนแท้สวยๆ ราคาถูก ไปเติมได้ที่ Badass Tea Store
คำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาสำคัญของเรื่อง หากท่านใดไม่อยากโดนสปอยก็โปรดใช้จักรยานในการรับฟัง
วายร้ายเชื้อสายฝรั่งเศสเลอแควกมีชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศสครับ โดยในภาษาฝรั่งเศสหมายถึงหมอเถื่อน ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะของตัวละครนี้ที่เป็นนักต้มตุ๋นอีกด้วยครับ นอกจากนี้คำว่าแควกมักจะใช้เรียกคนที่แอบอ้างเป็นหมอฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาทำในตอนแรกของการปรากฏตัว และอาจจะมีส่วนที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครวายร้ายของเขาในเรื่อง Courage the Cowardly Dog ครับ
อ่า ต้องการหมอเฉพาะทางประสาทเสื่อม นี่ฟังดูเหมือนจะเป็นโอกาสที่ดี
เลอแควกเนี่ยยังเป็นหนึ่งวายร้ายที่ปรากฏตัวในทุกซีซั่นของซีรีส์ โดยตัวแรกคือแคทครับ นอกจากนี้ตัวละครเลอแควกทั้งลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรม อาจถูกสร้างขึ้นมาโดยมีแรงบันดาลใจมาจากจอมโจรอาเซนลูแปง ซึ่งเป็นตัวละครขโมยที่มีชื่อเสียงครับ แต่ถูกนำมาดัดแปลงให้เป็นตัวละครการ์ตูนที่ดูตลก และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยถ้ามาเทียบกันมันก็คล้ายกันนะครับ ซึ่งทั้งคู่เป็นตัวละครที่ฉลาด ต่างก็เป็นตัวละครที่มีไหวพริบ และสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี มีความสามารถในการปลอมตัว และทั้งคู่มีความเกี่ยวข้องกับการขโมยครับ แม้ว่าเลอแควกจะขโมยของชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่ก็ยังคงมีความคล้ายคลึงกับจอมโจรลูแปงในแง่ของการเป็นตัวละครที่ชอบการขโมยนั่นเองครับ
หมูออมสินของสวีเดนที่ที่ใช้เก็บเงินของชาวสวีเดนทั้งหมดโอ้โหและยายคนนี้จะต้องช่วยฉันถอนเงินครั้งมโหฬาร
เลอแควกนับว่าเป็นวายร้ายที่มีทักษะยอดเยี่ยมไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งการปรากฏตัวของเขาแต่ละตอนก็เรียกว่าอันตรายเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเวลาที่มากับอาวุธคู่ใจ ซึ่งมันก็คือค้อนขนาดใหญ่ โดยเขาจะใช้มันในการต่อสู้เกือบทุกครั้ง และจะเป็นอันตรายสุดๆก็เมื่อเขาใช้สติปัญญาที่ชั่วร้าย ผสมกับการโน้มน้าวทางจิตวิทยา ซึ่งมันก็ร้ายพอๆกับแคทเลยครับ เผลอๆอาจจะร้ายกว่าด้วยซ้ำ แล้วในฐานะนักต้มตุ๋นเขาสามารถสวมบทบาทได้หลากหลายครับโดยแต่ละบทบาทของเขาล้วนมีความโลภเข้ามาเกี่ยวข้อง และการที่เขาจะทำอะไรเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ เขาจะใช้ประโยชน์จากใครก็ตามที่เป็นเหยื่อ และทำให้คนคนนั้นต้องทนทุกข์ทรมานจากวิธีการทรมานที่ค่อนข้างผิดปกติของเขา นอกจากนี้เขายังมีทักษะที่น้อยวายร้ายจะมีครับ เขาสามารถหลบหนีการจับกุมของตำรวจได้ทุกครั้ง แม้แต่คุกก็เอาเขาไม่อยู่จริงๆกับวายร้ายตัวนี้ครับ
<laughs> พวกเขาไม่ได้ยินเสียงแควกครั้งสุดท้าย
จากในเรื่องนี้นะครับเลอแควกจะปรากฏตัวครั้งแรกกับตอนด็อกเตอร์เลอแควกหมอเชี่ยวชาญประสาทเสื่อมครับโดยเรื่องเริ่มเมื่ออูสทีทำเศษไม้ตกใส่หัวเมเรียลเลยกลายเป็นว่าเธอเกิดความจำเสื่อมนี่จึงเป็นโอกาสของอูสทีที่จะป้อนความจำใหม่ว่าเธอคือทาสรับใช้ของเขาครับเรียกว่าเป็นแผนการที่ร้ายใช่ย่อยเลยนะครับดังนั้น Courage จึงต้องหาทางช่วยเหลือเขาพยายามติดต่อหมอเฉพาะทางผ่านทางคอมพิวเตอร์และนี่ก็จะเป็นการเปิดตัววายร้ายเลอแควกในรังของเขาครับ
มีอะไรเหรออ้า ต้องการหมอเฉพาะทางประสาทเสื่อม
เขาได้รับเมลมาจาก Courage เลยไปหาเมเรียลที่บ้านแต่อูสทิสกลับปฏิเสธการรักษาของเลอแควกเลยทำให้เขาถูกเลอแควกใช้ค้อนทุบหัวจนสลบแล้วเอาร่างไปซ่อนครับทันใดนั้น Courage ดันเห็นเหตุการณ์เข้าพอดีเขาจึงวิ่งไปเตือนเมเรียลแต่เลอแควกก็เกิดเห็นสิ่งที่ Courage พยายามทำครับเลยพยายามกำจัด Courage อีกคนทว่า Courage หนีรอดมาได้ดังนั้นเลอแควกเลยกลับไปเค้นที่ซ่อนของสิ่งมีค่ากับเมเรียลโดยมีวิธีเค้นทั้งใช้ขนนกใช้พายัดเข้าหน้าหรือจะใช้ความเหม็นของชีสซึ่งในระหว่างแผนการทั้งหมด Courage ก็ได้เข้าไปขัดขวางครับแต่ก็ยังไม่สามารถทำให้เลอแควกเลิกพยายามได้ Courage จึงเมลไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจและในที่สุดตำรวจก็เข้ามาจับเลอแควกครับดังนั้น Courage จึงช่วยเหลือครอบครัวของเขาได้หลังจากนั้นเรื่องก็ได้ตัดมาที่เลอแควกเขาได้ทำการหลบหนีการจับกุมของตำรวจแล้วเรื่องก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับ ต่อมาในตอนที่สองกับตอนที่ชื่อว่าทีวีพิศวงณวันที่อูสทีสกำลังลุ้นลอตเตอรี่อยู่ๆก็มีเป็ดมาเคาะประตูนามว่าเลอแควกเขามีอาชีพเป็นนักซ่อมโทรทัศน์และเขาก็จะมาซ่อมทีวีของอูสทีสแต่ทีวีของเขาไม่ได้เสียอะไรครับเลยปฏิเสธการซ่อมดังนั้นเลอแควกจึงใช้แผนการชั่วร้ายเขาไปตัดสายเคเบิลเพื่อให้ทีวีดูไม่ได้มันเลยเป็นการบังคับให้มิเรียลจำเป็นต้องเรียกเลอแควกเข้ามาซ่อมให้ซึ่งในระหว่างการซ่อม Courage ก็เริ่มเอะใจกับพฤติกรรมของเลอแควกเขาจึงไปสำรวจที่รถของเขาและก็ได้พบกับเสาอากาศที่เลอแควกตัดทิ้งครับ Courage แล้วเรื่องนี้ไปบอกกับเมเรียลและอูสทีสแต่อูสทีสกลับเข้าใจว่า Courage ทำเสาทีวีหักเลยเตะ Courage ออกจากบ้านไป
มันไม่ใช่ท่อนไม้เป็นเสาอากาศทีวีนี่นะ เจ้าหมาโง่มาทำเสาทีวีหัก
ตัดมาที่เลอแควกเขาได้ซ่อมทีวีจนเสร็จและได้เรียกเก็บค่าซ่อมแล้วก็จากไปและเรื่องก็ตัดมาที่อูสทีสที่กำลังดูทีวีอยู่เขาได้ถูกเลอแควกสะกดจิตผ่านทางทีวีที่เขาดัดแปลงว่าให้กำจัด Courage ต่อมาก็เป็นเมเรียลที่ถูกสะกดจิตครับในระหว่างนั้นอูสทีสก็ได้กำจัด Courage ได้สำเร็จหลังจากนั้นเลอแควกก็ได้สั่งอูสทีสกับเมเรียลให้ไปปล้นเงินรางวัลลอตเตอรี่ซึ่ง Courage ก็พยายามขัดขวางการสะกดจิตแต่ก็ไม่สำเร็จครับเขาเลยคิดที่จะตามทั้งคู่ไปแต่ดันโชคดีครับ Courage ถูกกังหันลมพัดไปยังที่เก็บเงินรางวัลลอตเตอรี่ซึ่งในระหว่างนั้นเมเรียลก็ได้มาถึงและก็เป็นความสนใจยามเพื่อให้อูสทีสแอบเข้าไปในตึกผ่านทางท่อระบายน้ำแล้วก็ไปขโมยเงินซึ่งแผนการก็เป็นไปตามแผนจนกระทั่ง Courage กดสัญญาณความปลอดภัยทันใดนั้นยามก็ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนแต่ก็กลับถูกเมเรียลจัดการไปซะก่อนครับและทั้งคู่ก็ขับรถนำเงินหนีไป ซึ่งในตอนนั้น Courage ที่หลบอยู่ในกระเป๋าเก็บเงินเขาก็ได้ทิ้งเงินตามทางเพื่อให้ตำรวจสามารถตามรอยมาได้ครับ แล้วก็ตัดมาที่รังของเลอแควกเมอเรียลกับอูสทีได้นำเงินมาให้กับเขาแต่ก็พบว่าเงินมันหายไปหมดแล้วแถมยังมี Courage เป็นตัวป่วนแถมมาด้วยอีกต่างหากเลอแควกจึงจำเป็นต้องกำจัด Courage ทิ้งครับเขาเลยวิ่งไล่ตาม Courage ไปยังห้องเก็บทีวีแล้วทั้งคู่ก็ได้ใช้ทีวีสู้กันอย่างดุเดือดจนท้ายที่สุดเลอแควกแพ้ครับซึ่งตอนนั้นเองตำรวจก็ได้ตามมาถึงรังของเขาแล้วก็รีบจับเลอแควกในทันทีครับหลังจากนั้นเรื่องก็ตัดมาที่บ้านของ Courage ที่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอีกครั้งอูสทีที่กำลังลุ้นลอตเตอรี่รางวัลอยู่แล้วก็พบว่าเขาชนะครับแต่เขากลับได้รางวัลเพียงสิบเจ็ดเซนต์เท่านั้นเพราะเงินรางวัลทั้งหมดถูกปล้นไปหมดแล้วครับมาเลยทำให้อูสทีโมโหเตะทีวีออกจากบ้านหลังจากนั้นทีวีที่เสียก็ฉายภาพที่เลอแควกแหกคุกออกมาแล้วเรื่องก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับ ต่อมากับตอนที่สามท่องโลกบอลลูนเรื่องเริ่มเมื่อเมอเรียลกำลังทำขนมกับ Courage อยู่ๆอูสทิสก็ได้เข้ามาหาแว่นในห้องครัวโดยเฉพาะกาลแล้วก็ทำห้องครัวเละไปทั่วเมอเรียลเลยขอให้ Courage นำทางอูสทิสเพื่อไม่ให้เขาหลงทางครับจนทั้งคู่ออกมาหาแว่นข้างนอกบ้านทันใดนั้นก็มีบอลลูนลงมาจอดที่หน้าบ้านของ Courage และเลอแควกก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับ
เลอแควกมาแล้ว
Courage เห็นเลยวิ่งไปฟ้องเมอเรียลในขณะนั้นเลอแควกก็ได้สลับตำราอาหารที่เป็นปกติเป็นตำราอาหารของสวีเดนหลังจากนั้นเมอเรียลก็ได้อ่านมันแล้วก็พบว่าสิ่งที่ขาดในอาหารจานนี้ก็คือ vinegar สวีเดนที่หายากครับทันใดนั้นเองเลอแควกก็ได้มาเคาะประตูพร้อมเสนอจะพาครอบครัว Courage ไปยังสวีเดนแต่มีที่นั่งสำหรับสองคนเท่านั้นกลายเป็นว่าคนที่ไปคือเมอเรียลกับเลอแควกครับซึ่งในระหว่างการเดินทางเลอแควกก็ได้ใส่ที่คล้องขากับเมอเรียลและทิ้งเธอดิ่งไปยังบนพื้น Courage เห็นเมอเรียลตกลงด้วยความตกใจเลยวิ่งจูงอูสทีตามไปช่วยแต่พอจะช่วยเมอเรียลกลับเด้งขึ้นไปยังบนบอลลูนเลอแควกจึงบอกกับเมอเรียลว่าการที่จะเอา vinegar สวีเดนได้มีเพียงการทิ้งตัวและเด้งตัวขึ้นมาเท่านั้นและเขาก็จะต้องฝึกเมอเรียลดิ่งตัวไปแบบนี้ตลอดการเดินทางซึ่งอันที่จริง vinegar สวีเดนมันไม่มีอยู่จริงครับแต่การที่เลอแควกฝึกเมอเรียลดิ่งตัวมันก็เพื่อจะให้เธอขโมยเงินในหมู่ออมสินของชาวสวีเดนนั่นเองครับ แล้วเรื่องก็ตัดมายังหมู่ออมสินยักษ์เลอแควกได้หลอกเมอเรียลว่า vinegar สวีเดนอยู่ในนั้นใต้กองกระดาษสีเขียวแล้วก็ต้องเอากระดาษออกมาซะก่อนเมอเรียลเลยดิ่งลงไปหยิบกระดาษสีเขียวขึ้นมายังบนบอลลูนจนกระทั่งบอลลูนเต็มไปด้วยกระดาษสีเขียวครับแต่จู่ๆเธอก็สังเกตว่ากระดาษนั้นมันหน้าตาคล้ายกับเงินต่างประเทศเลอแควกเห็นท่าไม่ดีเลยผลักเธอดิ่งลงไปและพยายามตัดเชือกล่ามขาเธอเพื่อฆ่าเธอทิ้งทันใดนั้นสัญญาณความปลอดภัยก็ดังขึ้นทำให้ปืนใหญ่ที่ป้องกันหมู่ออมสินเริ่มทำงานในระหว่างที่ Courage พยายามวิ่งเข้าไปช่วยเมอเรียลกลายเป็นว่าหัวของอูสทีสเข้าไปติดกับปากปืนใหญ่เข้าโดยบังเอิญและถูกยิงไปยังบอลลูนของเลอแควกจนทำให้บอลลูนร่วงตกลงมาพร้อมกับเมอเรียลที่เชือกของเธอขาดด้วยเช่นกันครับ Courage เห็นเข้าเลยเอาตัวยัดเข้าไปลงในปืนใหญ่และยิงตัวเองเพื่อไปช่วยเมอเรียลได้สำเร็จกับการที่เลอแควกกลับถูกปืนใหญ่ยิงถล่มจนทำให้แผนการของเขาพังทลายไปในที่สุดครับ
น่าขยะแขยง
แล้วเรื่องก็ตัดมาที่เมอเรียลกับ Courage ที่ตกลงมายังร้านขายเครื่องปรุงสวีเดน และเธอก็พบว่าไวนิก้าสวีเดนที่เธอตามหานั้นมันอยู่ที่ร้านแห่งนี้ แล้วก็จบตอนแบบอีหยังว่าไปครับ นอกจากนี้เลอแควกยังโผล่มาอีกนิดๆหน่อยๆกับการเล่นเครื่องดนตรีออร์แกนที่กรุงปารีสครับซึ่งมีทั้งตอนกลายเป็นยักษ์และตอน So in Love อาร์ วี ทู แล้วก็ยังโผล่มาอีกตอนกับเกมแห่งการแก้แค้นโดยเขาเป็นกรรมการในเกมดอทบอลของสมาคมวายร้ายครับ แล้วถ้าใครสังเกตจากในเรื่องนะครับเลอแควกเป็นวายร้ายที่รักในเสียงดนตรีซึ่งเขามักจะเล่นออร์แกนอยู่บ่อยครั้งเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของตัวละครนี้เลยก็ว่าได้ ส่วนถ้ามาดูนิสัยของเลอแควกนับว่ามีความโดดเด่นไม่น้อยเลยครับโดยเขามีความหลงตัวเองเขามักจะคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดฉลาดที่สุดและเหนือกว่าใครๆเขาชอบอวดอ้างความสามารถของตัวเองและดูถูก Courage เสมอ นอกจากนี้ตัวสร้างปัญหาก็ยังเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นครับเขามักจะชอบสร้างปัญหาให้กับ Courage และครอบครัวแบ็กเพื่อความสนุกสนานของตัวเองโดยเลอแควกมักจะคิดค้นแผนการที่ซับซ้อนเพื่อสร้างความวุ่นวายอีกอย่างที่สังเกตเห็นนะครับคือเขาไม่ชอบความพ่ายแพ้เมื่อใดก็ตามที่เขาแพ้ Courage เขามักจะไม่ยอมรับความจริงและพยายามหาข้ออ้างต่างๆเพื่อปกปิดความอับอายแล้วการแหกคุกก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำเพื่อปกปิดความพ่ายแพ้ของเขาเองครับ
<laughs> พวกเขาไม่ได้ยินเสียงแควกครั้งสุดท้าย <laughs>
ส่วนถ้ามาวิเคราะห์ให้ลึกเข้าไปอีกสามารถมองได้ว่าเขาเป็นตัวแทนของความเย่อหยิ่งทะนงครับเพราะเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป ซึ่งเป็นลักษณะนิสัยที่มักจะนำไปสู่ความล้มเหลวในที่สุดอีกด้วยครับ แม้ว่าภายนอกเลอแควกจะดูเหมือนเป็นตัวละครที่แกร่งและมั่นใจในตัวเองแต่ภายในลึกๆแล้วเขาก็อาจมีความรู้สึกที่ไม่มั่นคงและต้องการการยอมรับจากผู้อื่นครับ สรุปเลอแควกเป็นตัวละครที่แสดงถึงความหยิ่งทะนงความอิจฉาและความต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับซึ่งเป็นลักษณะนิสัยที่พบได้ทั่วไปในชีวิตจริงอีกด้วยครับ แล้วก็จบกันแล้วนะครับกับข้อมูลตัวละครอย่างเลอแควกจอมโจรร้อยหน้าและถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับช่องเพื่อจะได้รับชมคลิปสนุกๆต่อไปเรื่อยๆแหละครับ งั้นสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ See you next time ครับ